ครับ สวัสดีนะครับบ่าวแพรออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ อยู่ที่อำเภอมวกเหล็กนะครับ จังหวัดสระบุรีครับนี่ครับ อันนี้บรรยากาศของอุทยานเจ็ดสาวน้อยนะครับ ตรงด้านหน้าเราก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ค่าบริการ สามสิบ บาทนะครับ ค่าเข้าอุทยานนะครับ แล้วก็ตรงโน้นก็จะเป็นร้านอาหารนะ โน่นร้านอาหารแล้วก็สามารถซื้ออาหารตรงนู้นมานั่งกินได้นะครับ แล้วก็หาเสื่อหาอะไรนะครับ มาปูนั่งตรงนี้นะครับ นี่ครับบริเวณอุทยานนะ แต่ว่าวันนี้เขาไม่ให้เล่นน้ำนะครับ ช่วง เอ่อ เชื้อไวรัสโควิดด้วยนะ เขาไม่ให้ลงเล่นน้ำนะครับ แต่ว่ามานั่งเล่นได้นะ ปูเสื่อปูอะไรนั่งเล่นได้ก็ใครมาช่วงนี้ก็เอาผ้าปิดจมูกปิดปากมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นทางน้ำตกข้างล่างนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างล่างกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นด้านด้านบนนะ โห วิวสวยมากเลยครับ ตรงนี้ครับ อ๋อ ตรงข้างล่างนี่ครับ เราลงไปกินข้างล่างได้นะ เราก็สั่งอาหารนะครับ แล้วก็เช่าเสื่อเช่าอะไรไปนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาให้เอาอาหารลงไปหรือเปล่า แต่ว่ารอบที่แล้วที่ผมมา เราสามารถลงไปนั่งกินได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ให้เอาเครื่องดื่มเข้ามานะ พวก พวกเหล้า พวกอะไรพวกนี้ พวกแอลกอฮอล์นะ เขาไม่ให้เหล้าเข้ามานะครับ <coughs> นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยครับ วันนี้นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ วันนี้มันธรรมดานะครับ ก็คนน้อยหน่อยนะ ก็ดีนะครับ ไม่ ไม่แออัดเท่าไหร่นะ ถ้าคนเยอะก็ต้องคอยดูแลตัวเองนะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโรคไวรัสด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไปดูร้านอาหารด้วยข้างหน้านะครับ อันนี้ทางลงไปน้ำตกนะครับ ไปทางนี้นะครับ แล้วก็ห้องสุขานะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็ไปทางนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ เป็นทางลงไปน้ำตกนะครับ ตรงนี้นะ เขาก็ต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แมสใส่อะไรเรียบร้อยนะครับ ตรงนู้นก็ข้างหน้าเราเป็นห้องน้ำนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาอะไรกินตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านค้านะ แล้วก็มีร้านอาหาร มีไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างน่าจะเยอะหน่อย แล้วก็มีเสื้อผ้านะครับ ไม่เปลี่ยนเวลาเล่นน้ำนะ ตรงนี้ก็มีนะครับ ไม่ต้องเตรียมมาจากบ้านเลยนะครับครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางไปห้องน้ำนะครับ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะ แล้วก็ลงไปข้างล่างก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับ ตรงนี้ก็ลงน้ำตกได้นะ มันลงได้หลายทางนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้ลงแค่ทางเดียวนะ คือทางนู้นนะ ทาง เอ่อ หน่วยบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนู้นนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ วัดอุณหภูมิด้วยนะ เดี๋ยว อันนี้ อันนี้โซนของห้องน้ำนะครับ นี่ นี่ห้องน้ำผู้ชายนะครับ ครับตรงนี้ก็งดการลงเล่นน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีคาเฟ่เลยนะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดคัดกรองคนนะครับ แล้วก็เราก็เดินลงมาทางนี้นะ ครับ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ นี่ลงไปนะครับ นู่นข้างล่างเป็นธารน้ำนะครับนะ เป็นธารน้ำตกนะครับ เขาให้เข้าทางเดียวนะครับ ทางอื่นเขาไม่ลงนะครับ เพราะว่าเขาจะคัดกรองคนนะ เมื่อก่อนเข้าได้หลายทางนะครับ แล้วเขาเขาก็ให้เข้าทางเดียวทางนี้นะครับ ที่ จุดนะครับ เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ ตรงนี้นะครับ โหนะครับ น้ำเยอะนะครับ ช่วงนี้นะ มันเข้าช่วงหน้าฝนด้วยครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ ก็วันนี้วันธรรมดานะครับ คนก็ค่อนข้างจะเงียบหน่อยนะครับ หรือว่าช่วงกลางวันคนเยอะไม่แน่ใจครับ ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับ ที่ผมมาถึงนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ก่อนหน้านั้นคน มาเยอะหรือเปล่านะครับ อ๋อข้างล่างมีห้องน้ำอีกชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ จากข้างบนที่เราไปนะครับ ตรงนี้ก็มีชุดหนึ่งนะ อากาศร่มรื่นมากเลยครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวนะครับ เล่น <laughs> น้ำไม่ได้นะเขาไม่ให้เล่นนะครับ นะครับ ตรงนี้อันตรายนะครับ ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับเขาไม่ให้ลงนะครับ นี่ครับ เจ็ดสาวน้อยนะครับสะพานข้างหน้าเรานะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นกฎข้อห้ามนะครับ ของอุทยานนะที่ใครเข้ามานะครับก็ต้อง ทำตามระเบียบของเขานะครับ ห้ามตกปลานะครับ ห้ามเก็บพันไม้ดอกไม้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็รักษาความสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ ข้ามภาคนะครับ นี่ครับ จากที่ราบลุ่มนะครับ ภาคกลางสู่ดินแดนถิ่นอีสานนะครับ ตรงนี้นะ นี่เป็นสะพานที่ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะเขียนว่าไงมีป้ายอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าสะพานดงพญาเย็นหนึ่งนะครับแล้วก็เดินเข้าไปข้างในนี้นะครับ แล้วก็อ๋อข้างหน้าเราก็จะเป็น นครราชสีมานะครับเขาจะเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่นครราชสีมานะครับ น่าจะเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดนะ นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนครราชสีมานะครับ ตรงนี้น้ำตกชั้นที่สองถึงเจ็ดนะครับ ไปทางนี้นะครับ ออกซ้ายนะครับ ซ้ายมือนะ แล้วก็มีด่านตรวจนะครับ แล้วก็มี สี่ร้อย เมตร ก็จะเป็น เส้นทางศึกษาธรรมชาติดงพญาเย็นนะครับ ออกไปทางซ้ายมือเราตรงนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะขึ้นไม่ได้นะ เป็นทางชันนะ ครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกไว้หมดเลยนะครับ นี่ดงพญาเย็นนะครับ <coughs> นี่ครับ โหน้ำเยอะนะครับ เพราะว่าฝนตกมาหลายวันนะครับ น้ำก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ น้ำก็เยอะอยู่นะครับ โหต้นไม้นี่ใหญ่มากเลย ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นมะเดื่อหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ นะครับ ต้นใหญ่มากเลย <coughs> เดี๋ยวเราข้ามกลับไปนะครับ อ๋อ ป้ายอีกด้านหนึ่งก็เขียนว่าสระบุรีครับ นี่ ที่เรามาเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ก็เขียนว่าฝั่งนี้เป็นโคราชนะครับ แล้วก็เดินไปฝั่งโน้นเป็นสระบุรีครับนี่ เขามีป้ายบอกไว้นะ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เป็น นครราชสีมาครับนี่ <laughs> แต่รู้ว่าเอ่อ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ อยู่สองจังหวัดนะครับ นี่ครับ เงียบสงบร่มเย็นมากนะครับ น่าจะมีจุดกางเต็นท์ อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริการนักท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะ นี่นะครับ บรรยากาศดีครับ นี่ เมื่อกี้ถามเขาก็บอกว่าสามารถเอาอาหารลงมากินได้นะครับ แต่ว่า เมื่อกี้เราก็กินข้างบนแล้วนะครับ เราไม่ได้ออกมาข้างล่างนะ อ๋อ ตรงนี้เป็นศูนย์กู้ภัยนะครับ ตรงนี้นะครับ ศูนย์กู้ภัยนะ นี่ครับ เขาบอกห้ามรับประทานอาหารริมชั้นน้ำตก นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้รับประทานอาหารไม่ได้นะ เขาต้องกินตามจุดที่เขา รองรับไว้ น่าจะตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นมีการห่วงยางด้วยนะ ตรงนู้นนะ เพื่อนๆดูก็ทำทางใดทางลงไว้นะครับ นี่ สะดวกมากเลยนะ นะครับ นะครับ ไอเขาทำเป็น คล้ายๆเอ่อคนแก่นะครับ คนที่ว่าเขา เดินไม่ค่อยคล่องนะครับเขาจะมีนะครับนี่ครับช่องทางวีลแชร์ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ถือว่าดีมากเลยนะ แล้วก็ เทปูนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินไป สุดข้างในโน้นได้เลยนะครับน้องครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตรงนี้นะ ครับข้างหน้าเราก็จะเป็นน้ำตกเป็นชั้นๆมานะครับนี่ครับ สวยงามมากเลยนะ เวลาถ่ายแล้วเก็บมุมกว้างๆก็สวยนะครับเนี่ยครับ เขามาเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะแล้วก็ตรงโน้นก็จะเป็นนะครับไหลไปเรื่อยๆนะครับ ตรงโน้นนะ นะครับ แต่ว่าเขาไม่ให้ลงเล่นน้ำนะ ครับ ครับตรงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ อยู่ข้างบนนะแต่ว่า ไม่รู้มันอยู่ตรงจุดไหนนะครับนี่ครับก็มีว่า มีลานกางเต็นท์นะครับนี่ครับ น่าจะไป ข้างบนอีกนะครับไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตรงนู้นเขาอุดเขาปิดรั้วไว้นะครับเขาให้เข้าทางเดียวนะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาดโควิดด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ นี่ครับลานกว้างมากเลย โอเคนะครับ นั้นผมก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมาเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ